ผู้บังคับการกองบิน 41 เฝ้ารับเสด็จพระเทพ ทรงเสด็จในพื้นที่เชียงใหม่ ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมด้วยคุณนิสา สิริตานนท์ รองประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน 41 ข้าราชการกองบิน 41 สมาชิกชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน 41 เฝ้ารับและส่งเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และในวันเดียวกัน นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน 41 ได้เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 โดยมีหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองบิน 41 ร่วมพิธี ณ บริเวณหน้าช่องทางถนนสมโภชเชียงใหม่ 720 ปี ช่องทางตลาดต้นพยอม เพื่ออำนวยความสะดวก สร้างความปลอดภัย และความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางเข้าออกกองบิน 41 ในช่วงเทศกาลปีใหม่ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน